สวัสดีค่ะ ช่องบุษบาพารวยค่ะ วันนี้พามาดูสวนของหวานเองนะคะ ใช้แร่ธาตุภูเขาไฟใบหยกค่ะ ดินนะคะ เริ่มจากดินดีนะคะ ถ้าดินดีปลูกอะไรก็งามนะคะ หน่อไม้ฝรั่งจะเป็นพืชที่ชอบดินร่วนซุยนะคะ ปลูกในดินทรายหรือดินร่วนซุยก็ได้ ถ้าเป็นดินเหนียวก็แนะนำให้ใส่แกลบหรือใส่ มูลสัตว์เยอะๆนะคะ ปุ๋ยคอกอย่างนี้นะคะ แต่ถ้าปุ๋ยคอกก็ต้องตากแห้งให้ดีค่ะ หวานใช้แร่ธาตุภูเขาไฟใบหยกนะคะ ต้นก็จะใหญ่หน่อก็จะอวบแบบนี้นะคะ แล้วที่สำคัญนะคะ แมลงก็ไม่ค่อยรบกวนค่ะ แล้วหน่อออกเยอะมากบอกได้เลยว่าถ้าดินดีนะคะ หน่อไม้ฝรั่งก็จะออกเยอะแบบนี้แล้วที่สำคัญนะคะ พืช จะยืดอายุการเก็บเกี่ยวได้นานขึ้น และ หน่อไม้ฝรั่งจะเก็บไว้เวลาเราเก็บไว้ก็จะเก็บไว้ได้นานขึ้นนะคะ กิ่งทองทางใบใบหยกทางดิน หวานใช้ใบหยกทุกๆสิบห้าวัน และก็กิ่งทองทุกอาทิตย์ค่ะ